สารินตาเต้า เอา
ไอ้คิดว่าอย่างนี้ดีกว่า อยู่จานเนาะ จานหนึ่งดัก หนึ่งดัก อ้อยหนึ่งเจ๊
โอ้ย หยุด ตกนะ ตก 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 ตกนะ ตก ตก โจกกระเป๋าเนาะ คนสวย คนสวย ไหนคนสวย คนสวย
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โชว์ตัวหน่อยสิ
สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัย ปัดเคราะห์เสนียดจัญไร วินาศสันติ
ไหนคนสวย คนสวย
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โชว์ตัวหน่อยสิ
สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัย ปัดเคราะห์เสนียดจัญไร วินาศสันติ สารินตาเต้า เอา
ไอ้คิดว่าอย่างนี้ดีกว่า อยู่จานเนาะ จานหนึ่งดัก หนึ่งดัก อ้อยหนึ่งเจ๊
โอ้ย หยุด ตกนะ ตก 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 ตกนะ ตก ตก โจกกระเป๋าเนาะ คนสวย คนสวย